โอมลงกา โอมน ลูกมาขอไหว้วาน บารมี เจ้าแม่ฮาเรน มาขอก้มกราบ ปู่มนตา ขอจงรีบมา ขอองค์ปู่ศรีสุโธ ได้ยินแล้วรีบมา ช่วยลูกนี้ ผลบุญที่ทำให้ปู่นำมา ลูกมาขอวิงวอนปู่ตา เอ๋ย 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 สิบนิ้วพนม ก้มกราบวันทา เจ้าแม่สุดา มากล่อมขอบารมี ปู่มนนาคราช ได้ยินเจ้าแม่เรียกหา นี่คือเจ้าแม่สุดา มาขับเพลงขอบารมี ปู่ลุบ ได้ยินเจ้าแม่เรียกหา ขอจงลงมา ประทานโปรยบารมี มาเถิดปู่ เจ้าแม่สุดาวิงวอนโปรดจงมาช่วยขับสอน อวิชชาเจ้าแม่สุดา เจ้าแม่สุดา เจ้าแม่สุดา ปู่มนนาคราชเจ้าแม่สร้อยสุดา ก็ขอให้รีบมาประทับร่างเจ้าแม่ฮาเรน ในค่ำคืนนี้ ก็ขอให้ปู่จงนำบารมีมาแจกจ่าย พวกเขาได้เอาเหล้ามาให้ปู่ทั้งขันห้า ขันเก้า มาแลกขันเทวดา ก็ขอทั้งหมากไม้ผลไม้เก้าอย่าง ก็ขอให้ปู่จงมารับเอา <coughs> โอ เมื่อสิบนิ้วซอยสุดาขอก้มกราบ ขอก้มกราบ อมรินทร์ผู้ยศสูง บารมีของปู่ให้จูงมา เจ้าแม่สุดามาวันทา ขอปูชา ปู่มนจา ได้ยินเสียงลูกกล่าว มาเร็วไว บารมีให้มา ไม่ใช่ใครเสียงเจ้าแม่สร้อยสุดา จงลงมาสู่มือเจ้าแม่ เอ๋ย
9 9
03พี่น้อง 03นี่นะ
39 FC บางคนก็ตีเป็น30เนาะ แต่ว่า
อ่ะ
แม่ฮาเรนเคยบอกไว้ว่าถ้ากำข้อเป็น9ครับพี่
เนาะ
9
อันนี้เจ้าแม่สร้อยสุดาจ้ะ
โอ้เจ้าแม่สายสุดาแมันบ่โอ้รับขันเด้อเจ้าแม่เด้อ
มาแล้วครับ
โอ้เจ้าแม่ โอ้ยงวดนี้เป็นจังไดน้อเจ้าแม่ เป็นตาอันโชคจะหมานบ่งวดนี้
ได้แต่วันนี้ไปหาปู่ดำมานะจ๊ะ
โอ้ปู่ดำเพิ่นให้ตัวใดเนาะเจ้าแม่ เป็นตาหมานบ่
ปู่ดำให้ตัวไหนจ๊ะ
โอ้ยลูกหลานก็บ่ฮู้แล้วเนาะให้เจ้าแม่นี่ล่ะ
โต
อยากรู้จักอยู่
เจ้าแม่ สอยสุดา
ให้
เฮ็ดมือวังหันละ
เกี่ยวท่านช้าแต่ ยังให้ลูกหลานโลกที่ไปสิ
ยัง
วันนี้ดีดอกแม่เอ้ย
จ้า
ปวดภัยตัวเจ้าแม่เนาะลูกหลานจังสิ ตาสว่างตัวเนาะ เอา
ปูมา
เอาปูหยังเนาะมาบัดนี้เอารับขันแหน่
ปูหลุบสิปู
ปูลุบหรือปูหยัง
อันนี้โบรูป
โอ้ปูลุบสิปูโอ้ยลูกหลานก็ว่ามัน เป็นจังไดมาจังได
ปูลูกหลานเด้อบาดนี้
เอาใส่กับไฟบาดนี้
ปู เอาก็ยาสูบ
อันกับไฟใส่
พี่น้องเนาะส่วน เมื่อกี้นี้ทางช่องเห็นกับเจ้าแม่สร้อยสุดาก็คือ
เดี๋ยวเด้อปูเด้อลูกหลานหากับไฟก่อน
0330เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวมันอยู่เด้อปูเนี่ยเด้อปู
ปูอันงวดนี้ปูอันเลขสัญจรนี่ปู
หลานมา
วันที่ 1มีนานี่สัญจรไป
อัน เอาอันให้ลูกหลานอันนี้เด้อปูเด้อ คือว่าไปออกไกลเถอะละปูพุ่นฮอดภาคใต้พุ่นบาดนี้
สัญจร
เลขสัญจรปูเขาให้อยู่ตัวเนาะ
เรื่องประชาชนลูกหลาน
ให้ได้เด้อปูวังหันจะมันโมลูก เจ้าเป็นจังไดมันขัดมันของหยังบ่
เดี๋ยวมันอยู่เด้อผู้
พากันเสียเงิน ให้หมู่ลูกได้แน่จะให้เสียหลาย
สิได้มีแนว
เป็นหนี้เจ้ามือหลายเด้อหมดทุกคนอยู่นี่เดียวนี้ เจ้าว่าขัดว่าของอีหยัง ปูก็ให้เรียกงามงามอยู่งวดวังหันหังบ่ได้เงิน
โอ้ยคือมาเป็นแต่มีแห้งเนาะบัดนี้
ใจไปปักใต้เด้อสัญจรงวดนี่
เราก็ได้กินอันยาก็ได้สูบเนาะ สูบก็อยู่ยาทันสมัยเด้
หมู่ลูกก็ นี่แนวมาแลกผู้ละไหใหญ่ไหใหญ่อยู่เด้มาแลกเอาเงินน้ำปู
เอาให้เราปูสูบยาเพิ่นมาไกล
หิวแห้ง
เดี๋ยวปู
หิวแห้ง
ไปปักใต้เนาะ
มา
สัญจร
นี่สัญจรพุ่นละภาคใต้พุ่นละปู
เอามาปูสิเสียไง
โอ้ปูที่ฉันให้เอา
เขียนตัวมันถือเด้อปูเด้อ
เอาตัว งวดนี้เอาตัวมัน
อยู่เด้อปูเด้อวันนี้
เอาตัว
เด้อ
มันออกเด้อปู
เอาตัวมันออกตัวมันถือรถปู
เออ เออ ให้สิบบ้านซาหาบ้านลือรูบัดนี้ปู
ครับผม
เอา
อย่าว่านี่
อืม
ไม่ใช่ทางนี้มาส่งเสีย
อืม เอา ผู้ใดว่าจังไดบัดนี้เอาปูคือให้แท้เนาะ
บ่เห็นแล้ว ก็ให้ผู้อยู่ใกล้แล้วอ่านให้หมู่ฟัง
<coughs> เอา
อืม
ปูเพิ่นมา699ว่าซั่นเด้อพี่น้องงวดนี้เด้อื
อ
เออบัดนี้เอา
ม
FC กับ
อืม
อันนี้699ว่าซั่นปูรูปเพิ่นให้
อืม
ป่วยไปทางหลังเพิ่นเห็นน้ำแน่น่ะ
เออเอา
เอา
อ๋อ699
เห็นไป
อืม
นี่ในไกล
เออ
เห็นบ่
พี่น้อง
ปุ่นหมู่อีพอทางหลัง
เอาเอาคน
ครับผม699ปูเพิ่นให้ปูลุก
เออ งาม
งามบ่
เห็น
งาม
พี่น้อง
ว่าปูมันถึงว่าปูยืนยันนี่ดีๆเด้อปูจะให้ลูกหลานอันนี้เด้อวันนี้
อัน งวดนี้เป็นจังไดปูเป็นเงินเป็นทองบ่งวดนี้ เนาะ
เป็นตัว
เออ
ขันเก่ามีจักขันกันหมด
โอ้คันเก่า
ก็มีสอง
คันเก่ามีสองคัน
อืม
มาตัวนี้แท้เนาะปูเนาะ
ยิน
เออ
เน้นตัวมันออกเด้อปูเด้อ
ปู จับไว้แน่นๆเด้อปูยาจะให้หลุยคือ
เอา
ครับเรียบ
วังหันเด้อ
จุดเดียวเลยพี่
หลุยแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งวังหัน
ตรงๆเด้อปูเอ้ย
เอาตรงๆเด้อตนลูกหลานแน่
แล้วตน FC เพิ่นนำตัวเพิ่นก็ติดตามปูมาแต่ว่าจักงวดแล้วให้เพิ่น อันนั้นตัว
มือคักเด้อปูเด้ออัดมันอยู่เหยียบมันอยู่
โอ้เบิ่งแล้ว
โอ้ โอ้เขาล็อกแต่กองสลากที่เดียวที่ปูเขาสิไปออกที่พุ่นติ
ปูก็ยืนยันตัวนั้นล่ะ
โอ้ยืนยันตัวนี้ละติ
ครับ
เอา
ยืนยันจริงเด้อปูเลยยืนยันเอามันอยู่
อาญาสูงขึ้นไป
โอ้ยาสูบขึ้นไป
ปู ดำเพิ่นสิมา
โอ้ปูดำเพิ่น โอ้
โอ้ขันนี่
เอา
เอาขัน
นิมนต์เด้อปูดำมนต์
ขันปู
พี่น้องเนาะ
ปูดำมาที่นี่
สำหรับปูรูปให้
โอ้
699แล้วพี่น้องเด้อขอให้เฮงๆปังๆ
อันปูดำนี่มาแต่ไสเนาะปู
โง่กันน้ำมาเด็กปูนี่
โอ้ปูนำมาเรียกปู
มายืนยันอยู่ที่ปู
โอ้ ปูอยู่ไสก็มองอยู่ปูบัดนี้
สำหรับปูรูปครับผม
ไกลอยู่
โอ้อยู่ไกลอยู่ติ
699 ปูรูปให้ 699ครับ
ลูกหลานไปเห็นบ่นอ ถูกเลข
ไปเฮ็ดกับไปหาปูหรอก
เออ ถูกเลขพุ่นละเนาะปูค่อยสิได้ไปเนาะ
699 นะครับผมเนาะ ปูรูปให้ 699
อันปูมายืนยันน้ำปูรูปติหรือจังไหน
ตู้ก็มายืนยัน
โอ้ยืด
ตัวเก่าปู
บกลาง
โอ้
ดูปูชุดไว้อยู่ดู
เอา
อันนี้ก็
เอายืนยันตัวเก่า
คือ ของ ปูลุบนะครับเด้อ FC ครับผม
อืม
เอาของปูดำเอา
อืม
อ้าว
โอ้อ้าว
เอาของเพื่อนไปบัน
ของผู้ดำนี่เป็น
ของผู้ดำมันให้
ของปูดำอันนี้ของปูดำเด้ออัน
ปู่ขอชุดขาวสามชุด
โอ้ตัวแรก
ว่าจะได้
อันได้สามตัว
สามกับเก่าเป็นเก่าได้คือกัน
อ่า
อาจจะพวกเป็นศูนย์นะครับ
อืม
เป็นสามเก่า
แม่บ่เห็นค่ะ
อืม
อาจจะเป็นได้สามเก่า
เอาเบิ้งข้างหลังเบิ้งวัน
เบิ่ง
สามสามศูนย์
เห็นไหมเบิ้งเห็นเนี่ย
อ่าน
อ่านกี่เอา
เอา393เนาะปูดำเพิ่นลงมาให้
อืม
393
393แต่ปูรูปเพิ่นให้699
อ้าว
งามบ่
ครับเป็นยังก็ได้ว่าแต่มีเก่า
เออคือหยังก็ได้ขอให้มีเก่าคือ เอา
ครับ FC ครับปูดำเพิ่นก็ให้ปูลุกเพิ่นก็ให้ได้ครับเด้อ FC ครับ
เอาบ่
นี่นะครับเนาะ
อัน
พาจะแม่
เน้นมาเตือน
เน้นตัวใดครับบัด
สาม
อันเน้นสามตัวหรือเน้นสองปูตัวปู
ปู่เนี่ยทั้งสามตัว
โอ้ปูเน้นทั้งสามตัวเลยครับเนาะ
นั่นล่ะมันจะคักเอา
393ปูเน้นเนาะ
ครับของปู
ของปูดำ
สมิงดำนะครับเนาะ
สมิงดำ
ครับเพิ่นเน้น393ครับพี่ครับ
ปูอยู่หุ่นแล้วอยู่เลาะยาเลือดหุ่นแล้ว
ครับผม
ปู่จะเอาชุดขาวสามชุด
ได้ว่าแต่ให้หมูลูกได้เงินเด้
หางผู้ยิ่งเป็น
โชคลาภครับเอาน้ำสุดขาวสามชุดมาถวายปูนะครับเนาะเพิ่นบ่มีชุดเปลี่ยนครับ
หางผู้ชายนี่ที่เป็นทรงสองชุดนี่
เออบ่ยากดอกบ่อืดว่าแต่ให้หมูลูกได้เงิน
สมิง นะนาคราชก็เลยยืนยัน393เหมือนเดิม
หางงาเพิ่น
ยาเลือดได้ชุดขาว
ปูดูให้
เพิ่นอยากได้ชุดขาว
699พี่น้อง
ยากว่าจะให้หมูลูกได้
มีผาเพียงพร้อมนะ
มี
ครับโอ้เป็นชุดผ้าเบียงนะครับเนาะ
ครบนั่นล่ะ
เป็นชุดไทยชุดผ้าเบียงครับ
มาไม่หันชุดขาว
โอ้ชุดขาวติ
ผ่าเบี้ยงไหมพ่อ
โอ้มีผ้าเบียงความ
ปู่จะเอาน้ำสามชุด
ครับผม
ชุดผู้ชายสองชุดยิ่งหนึ่งยาเลือดเพิ่นจะได้ชุดขาวชุดหนึ่ง
ครับผม
แล้วแม่ตานี่สิมาให้เด็กล่าง
ครับแม่ตา
แม่ตานี่สิมาเรียกลางเอาม่นเด้อเจ้าแม่เด้อบัดนี้ปู
เลยมนต์เจ้าแม่
เอาม่นม่นเจ้าแม่ม่นเอา
สำหรับ
ม่น
ของแม่ตานี่
มนต์มาเจ้าแม่เอ้ย
แม่ไพตานี่มา
ให้ลูกหลานตัว
แม่ไพตานี่รับขันน้ำลูกน้ำหลานแม่เอารับเด้อ
เออยังไง
แม่ไพตานี่
อืม
เอา
ไม่แจ้งเขาจะรับ
อันนี้บารมีเจ้าแม่ตานีมีแต่ข้างล่างนะจ๊ะไม่ต้องกลับ
โอ้บ่ให้กลับเลยเอา
ครับ
เนี่ยมันแม่นั่นแหละแม่นั่นละ
ทำไมไม่ออกนะจ๊ะ
บีบเข้าไป
เอายันรู้จะเนี่ยมันเป็นหยังที่สิบ่ออกปากกานี่ออกที่จ้า
ยาก
เด็กไทยงามๆที่กันเนี่ย
เออ
โค้งขึ้นมาพี่น้องพี่น้องมันเอา
อ่านมึงดูบัตรนี่
เห็นบ่ล่ะ
แม่ไพ่ตัวนี้หาหนึ่งแต่ว่าอัน
ขีดโค้ง
คือขีดโค้งขึ้นมาจังหาของเด็กปูดำเนาะบัดนี้
เด็กไทยสิ
เอา
เห็นบ่
เบิ่งเด้อเบิ่งเอาเพิ่นคือขีดโค้งมา
เออเบิ่งเบิ่ง
เอา
โค้งไปกันมาผู้ดำ
คนหาผู้ดำ
เพิ่นแยก
อัน
หาหนึ่ง
อันเขาเทิงบนเทิงล่างแม่นบ่
มันไม่ว่า
แม่ไพ่ตัวนี้
เออเอาเห็นและละ
เอาเห็นบ่
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งมาทางนี้
เฮ็ดให้มุ้ยพอทั้งคน
เออยากไป
มีของแม่ไพ่
51จะต้องกลับหรือเปล่าจ๊ะ
51
บ่ต้องกลับมันบ่แม่
ครับผม
เพิ่นเขียนเป็นเลขไทยครับคุณพี่ครับผม
นี่คือลายมือของ ปู่
เป็นเลขไทยส่วนของปู่ลุก699ของปู่สมิงดำ393ของแม่ตานี51ครับพี่ครับผม
หาหนึ่งแต่ว่าเพิ่นขีดขึ้นไปมันเป็น
แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่ครับผม
คักเอา ค่อยเบิ่ง ให้แม่ยืนยันในที่คักเด้อแม่เอ้ย แม่ลูกหลานนั่นนี่ไปเที่ยวได้เด้อมันบ่ <laughs> ลูกหลาน
อันนี้แม่ตานี
ครับ
จะพูดให้ได้ยินนะจ๊ะ
ครับ
บารมี จะเบิ้ลนะจ๊ะ
อ๋อบารมีสิเบิ้ล
จะเบิ้ลข้างบนนะจ๊ะ อันนี้แม่ตานีให้จ้ะ
เบิ่งก่อน ผู้เขียนให้
ครับ
บ่ให้กลับหาหนึ่งยืนยันตัวเก่า
ยืนยันตัวเก่า
แม่ตานีให้51
ยืนยันตัวเก่าเด้อหาหนึ่งเก่า
เป็นของปูดำเนาะจ้ะแม่เนาะแม่นบ่
แม่ตานี
แม่ตานี
ให้ บารมีข้างบนเบิ้ลนะจ๊ะ
บนเบิ้ล
แล้วให้ ข้างบนเบิ้ลผู้รู้คนเขียนให้นั่นเด้
ตามนี้ครับพี่ครับ699 393 51ล่างครับพี่ครับผม ส่งมาลำด้วยด้วยครับเฮ้ยพี่ครับผม
เอาปูมาอีกแล้ว ปูยืนยันดิปู
ยืนยันอีกกี่ปู
เอา
มายืนยันอีกกี่ปูบาดนี้เอา
เอาไว้คันให้ปู
เอาปู
เดี๋ยวสูบยา
คัน
มาเมื่อย
มาเมื่อย ไปหอดใส่มาเนาะปูหัวหัน
พี่น้องเนาะ
เอายาใหม่
มันยา
โอ้ยาสูบกันเกี่ยว
โอ้ว่าตันหนุไผเนาะ
โอ้ ปูยังเป่าอยู่แม่นบ่
ปู
เบิ่ง
ไปยืนยันอยู่แม่นบ่ปู
โอ้สิไม่จับรางวัล ให้สองคน ซุ่มเพิ่นเอามา
ครับ
เอามาให้ปู่จับให้
สาธุสาธุครับผม
ใช่ล่ะไปเนี่ย
แต่ละรางวัล
รางวัลที่เอามา ใส่นอกบัตรเนาะ
เอาอย่าลืม
บ่ได้เอามานำเนี่ยเอามานำบ่
อยู่รถสิ
เออเอามานำบ่
บ่ครับ
บ่ได้เอามานำ
อยู่รถ
อยู่รถเบิดตะปูเอ้ย
เออ
เอาเสียงไปแล้ว
เอาเนาะปู
เอาปูเพิ่นก็เห็นแล้วล่ะ
ปูเห็นแล้ว
อืม
ปูเห็นแล้ว
เนาะ
บูอยากเป่ามนต์ไปให้
โอ้ยอยู่รถพุ่นละปูเอ้ย
มันจะบินนี่ไปแล้วปูเอาให้เหยียบมันอยู่เอามันอยู่
ปูเอ้ยบาด
เออ
เออเป่า
เอามันอยู่
เอานั่นล่ะปูให้มันอยู่เด้อ
ยังอยู่เด้ออย่าให้
พี่น้อง
ไปได้บ้านนี่
ตามสถิติ
เก่าคือเก่านั่นแหละนะมันให้มันนี่ละ
สำหรับเจ้าแม่ตานีถ้าให้51เนาะ
ชัดเจนเห็นไปมาเนี่ย
ตัวหลังตัวหลักสิบจะลดลงแต้มหนึ่งพี่น้องเนาะ
เออได้ค่อยเขียน
กันไว้ก็คือ41ได้พี่น้องเด้อ
คนนั่นน่ะ
กันไว้เนาะเพราะว่า
ปูเพิ่นย้ำแล้ว
ให้มาทุกงวด
ว่าให้ปูสูบยาไม่แห้งกันเย็นให้ปูมัน
39
เล่งคักๆให้ปูเหยียบมันจะคักกว่าน่ะ
ให้ 71
ปูเขียนคือหาง
ออก61เนาะให้99ออก 09
เขียน
มี393ก็เลยเอา
เขียนเพื่อสุดโตคือปู
งวดที่แล้วให้53ออก
เขียนที่เลย
43ครับ
เขียนจัง
งวดนี้
ปฏิว่า
ให้
แม่ตานี่เขียนจังได
51อย่าลืม41ครับ
ครับครับ
แม่ตานีเขียนอะไรก็เขียนคือเพิ่น
ไม่ตะเขียน
ลูกหลานพิจารณาขึ้นเด้อเด้อ
เขียนเลขไทยนั่นล่ะ
พิจารณา
เขียนเรื่องได้ก็จะแม่
เลขไทยเลขอาราบิกน่ะ
นี่แม่ว่าหางเลขหามันคือตัวเลขสาม
ให้หมู่ลูกได้เงินเด้อ
หาเด้
บัดนี้ปู่เห็นบ่ว่าหันบ่ได้เงินปู่บ่ได้เบิ่งก่อน
เออ
สามกับนี่นะไป
บัดนี้ขั้นใดเงินน่ะสิมาฟ้อนอยู่นี่บ่
แม่น
ให้แม่อิหยังก็เบิ่ง
ให้อัน
สามกับ
แม่มะลิ
โอ้ให้แม่มะลิเบิ่ง
สีลาด
สามเออนะแต่เขาบอก
ที่ครับผมเพิ่นว่าถ้าถึกโชคหมานรางวัลเนาะครับเนาะเพิ่นสิมาฟ้อนให้แม่มะลิเบิ่ง
เออ
ที่ครับ
ให้ได้เด้อเจ้าที่เจ้าฐานเลย
เป็นเฮ็ดจังไหนก็เว้าเพิ่นฟังตัว
ครับ
หมู่เจ้าเคยถือนำเพิ่น
โอ้ย
เว้าให้เพิ่นฟังให้มันถือนำกันเพิ่น
มันคันว่าเดี๋ยวละปูปฏิว่าเปิดตัวเดี๋ยวละปูให้ปูละเว้ารอดปูบอกรอด
ปู่ก็ยังเฮ็ดให้แล้วนะ
ปูวงให้ได้บ่ปูเน้นตัวใดปูเอาคักๆแข็งๆเลยปู
เอา
เอางวดวันที่1มีนาคม 2567
เอาเน้น ให้ FC เพิ่นเนี่ยปู
เอาปากกาใหญ่บ่ปูเอาปากกาใหญ่ให้ได้ปูเขียนตุดเน้นๆเลยปู
เน้นให้ FC เพิ่นเนี่ยปู
วงให้เลยปู
มันร่องคือว่าเอา นั่น โอ้ย เพิ่นว่อง
เออเอานี่ไปยังวงตัวนี้ยังเอานี่เอา เอานี่วงตัวนี้
วงเดียวที
เออเดี๋ยวเอาปากกาแดงวงเอาเนาะ
เออปากกาแดงวง
นี่เราปากกาแดง
นี่เด้
พี่น้อง มา
เอาตัวนี้
เน้นตัวไหนก็จะวงให้ตัวไหน
แดงแดงนี่พี่
มาปูอันขอขึ้นตัวนี้
เอาอันกระดาษลากกระดาษออกหน่อย
เบิ่งดูเบิ่งเน้นๆตัวไหนเน้นตัวไหนปู
วงให้ FC เพิ่น
โอ้393ครับ
โอ้ซุมเน้น
ครับ
อันนี้ปูผู้รองหนัง
ตัวรอง
ตัวรอง
อันนี้ทั้งเมตอันนี้บ่ได้จับ
โอ้ ล่างบ่ต้องกลับครับพี่ครับผม
ให้เฮ็ดแบบนี้แบบนี้เลยบ่ปู
ก็ตัวเน้นๆก็คือ393
393 699ตัวรอง
ของปู่สมิง
ครับผมปู่สมิงพาย
สมิงดำ
เอาสมิงดำ ที่ชอบบอกแล้วบอกปกติ
คือว่าไปถ่ายด้วย
เอาพี่น้องเนาะ393คือชุดเน้น
ครับผม
ชุด
ปูล่ะอยากสร้างบารมี
ครับรองก็คือ699
ครับ
ได้โลดปู
เนาะ
ตัวรอง
ปูได้รู้ล่ะล่ะ
พี่น้อง
ให้ปูแต่มึงดำเพิ่นได้สร้าง
ครับ
ปู่สมิงดำให้ตัวเน้นๆก็คือ
สร้างบารมีเนี่ย
เออ
อันหมู่ลูกบ่ได้เงินปู่ก็สิบ่ได้ชุดขาวแล้ว
เออบ่ได้แล้วเนาะ
คันให้ได้เงินสิได้ชุดขาวถวาย เกี่ยวหยังไปซื้อเพิ่น
เพิ่นอุตส่าห์ลงนำมา
ครับ
โอ้
เพิ่นนำมาเบิ่งเลยบ่
เนาะปูเนาะเพิ่นอุตส่าห์นำมาเอา
ครับผม
บ้านนี้ จังไดเนาะบ้านนี้
เขียนวัน เขียนให้เพื่อนลง เขียนแล้วคือกันนี่ล่ะเขียนไปทีละใบให้
วงกลมให้ความครับพี่ครับผม
เร่งให้เบิ่งได้บ่ถือปูท่วงให้เพิ่นยืนยันให้อีกตัวได้บ่ถือก็บอกเด้อปู
แม่น
ลูกหลาน นี่ครับมันทุกคนเราเด้
คือบ่เอาใหญ่เขียน
อันนี้แหละพ่อเพิ่นว่า
เอาเขียนอยู่กัน
เขียนให้กัน
เออเขียนให้กัน
ครับ
ครับผมแอดมินจะสรุปให้ได้เพียงเด้อปูรูปให้699แล้วก็ปูสมิงดำ เนาะให้393เจ้าแม่สร้อยสุดาชูมือให้0330พี่น้องแล้วก็แม่ตานีให้5141ได้พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางเจ้าแม่ฮาเรนมักกระจัดขัดกระพานทางช่องให้เป็นแนวทางสวัสดีครับ